สวัสดีครับ วันนี้จะมา present โปรเจกต์ Expert System ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ได้ทำมาตั้งแต่โปรเจกต์หนึ่งในแขนงของ Software Engineer นะครับ และตอนนี้เราได้ จัดทำโปรเจกต์ที่ 2 ได้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ในส่วนของผู้จัดทำโครงงานนะครับ ผมนายธนวัฒน์ พุฒจีบ รหัสนักศึกษา 61070076 แล้วก็นายสิรภพ รักเกื้อ รหัสนักศึกษา 61070241 ครับ มีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิต ฐานะโสภณนะครับ ในส่วนของ Outline นะครับ บทแรกที่เราจะพูดถึงก็คือเป็น Introduction นะครับ เป็นที่มาและความสำคัญของโครงงาน ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเทคโนโลยีแล้วก็เครื่องมือที่เราใช้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นภาพรวมของระบบนะครับ ต่อมาเราก็จะจำลองการใช้งานระบบนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นสรุปการทำงานของโครงงานทั้งหมดครับ ในส่วนแรกนะครับ ที่มาและความสำคัญครับ Expert System คืออะไรนะครับ Expert System ก็คือระบบสืบค้นข้อมูลต่างๆของผู้เชี่ยวชาญภายในคณะ IT ของ KMITL ของเรานั่นเองครับ ที่ได้รวบรวมประวัติผลงานตีพิมพ์ โครงงานต่างๆ และบทความของผู้เชี่ยวชาญแต่ละคนไว้ภายในระบบนะครับ และทางผู้เชี่ยวชาญเองเนี่ยสามารถเพิ่มข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญเข้าสู่ระบบได้ ซึ่งระบบสามารถใช้ได้ผ่าน WEB APPLICATION ครับ ความเป็นมาของระบบนะครับ ปัจจุบันแล้วระบบ Expert เนี่ยมีการพัฒนามาตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 ครับ ซึ่งระบบหลักเนี่ยมีการพัฒนาที่สมบูรณ์เกือบทั้งหมดแล้วครับ แต่ว่าจำเป็นต้องมีระบบอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็พัฒนาระบบเดิมให้สามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาภายในโครงงานนี้ ปัญหาที่ทำให้เกิด Expert System นะครับ อย่างแรกนะครับ คณะ IT ของเราเนี่ยยังไม่มีการรวบรวมบทความตีพิมพ์ของอาจารย์แต่ละคน เอาไว้ในที่ที่เดียวครับ ทำให้ยากต่อการค้นหาข้อมูลต่างๆของอาจารย์แต่ละท่าน จากนั้นก็จะ นักศึกษาเองเนี่ยก็จะตัดสินใจได้ยากในการเลือกอาจารย์เป็นที่ปรึกษาครับ จุดประสงค์ของการพัฒนา Expert System นะครับ อย่างแรกครับ เป็นตัวช่วยในการค้นหา ผู้เชี่ยวชาญครับ ใช้เป็นที่สะสมผลงานตีพิมพ์ โครงงานโปรเจกต์หรือว่าบทความของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ใช้แสดงทักษะที่ผู้เชี่ยวชาญถนัดผ่านผลงานตีพิมพ์ครับ ใช้สร้าง CV สำหรับผู้เชี่ยวชาญครับ ส่วนสุดท้ายก็คือประหยัดเวลาในการค้นหาผลงานต่างๆของผู้เชี่ยวชาญครับ ปัจจุบันเนี่ย Expert System มีระบบอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีระบบค้นหาข้อมูลผลงานตีพิมพ์ ข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญ ข้อมูลของนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอก ข้อมูลของ lab ระบบการสร้าง CV สำหรับผู้เชี่ยวชาญ ระบบฐานข้อมูลนะครับ หรือว่า Database ที่เก็บผลงานตีพิมพ์ เก็บข้อมูลผู้เชี่ยวชาญ ห้อง lab แล้วก็ User ภายในระบบ แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆ เช่น IS PhD Master แล้วก็ Fund Project ครับ แล้วก็จะมีระบบจัดการโปรไฟล์ของผู้เชี่ยวชาญ ระบบจัดการข้อมูลภายในระบบที่เกี่ยวกับแอดมินนะครับ ปัญหาที่พบในระบบ Expert System ปัจจุบันนะครับ ข้อแรกนะครับ เนื่องจาก API Google Scholar เนี่ย เราต้องการข้อมูลจาก Publication จากที่นี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราส่ง Request ไปหลายรอบ จะทำให้ถูกบล็อกจาก Google ได้ครับ วิธีแก้ปัญหานี้ก็คือเราจะใช้ API เพื่อขอ Publication จากตัว scholar.it.kmitl.ac.th แทน ส่วนต่อมานะครับ เราจะใช้ API เพื่อขอข้อมูลโปรเจกต์ผ่านจาก carbon.it.kmitl.ac.th นะครับ ข้อ 2 นะครับ การค้นหาบางครั้งภายในเว็บไซต์เนี่ย เราไม่สามารถค้นหาคำที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ต้องการค้นหาตรงๆได้ครับ จึงจำเป็นต้องพัฒนาให้หลังบ้านเนี่ยสามารถทำ Fuzzy Search ได้ครับ สิ่งที่ทำไปในโครงงานที่ 1 นะครับ อย่างแรกนะครับ เราเรียนรู้วิธีใช้งานระบบทั้งหน้าบ้านกับหลังบ้านที่มีการพัฒนามาแล้วนะครับ ส่วนต่อมาครับ เราลองใช้งานระบบด้วยการเพิ่มข้อมูลของแลบภายในระบบ แล้วก็เพิ่มข้อมูลของนักศึกษาปริญญาโทและเอกภายในระบบครับ ส่วนต่อมาครับ เราได้พัฒนาระบบสืบค้นข้อมูลผลงานตีพิมพ์ภายใน Scholar ผ่านระบบ Expert นะครับ ต่อมาแล้วก็แก้ไขบั๊กภายในระบบที่เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำภายในโครงงานที่ 2 นะครับ อย่างแรกนะครับ คือระบบสามารถสืบค้นข้อมูล Publication ภายใน scholar.it.kmitl.ac.th ผ่านระบบได้ครับ ระบบสามารถสืบค้นข้อมูลโปรเจกต์จาก carbon.it.kmitl.ac.th ผ่านระบบ Expert ได้ครับ ส่วนต่อมานะครับ ผู้เชี่ยวชาญสามารถสร้างบล็อกของตัวเองผ่านระบบได้ครับ 4 ครับ ปรับปรุงการค้นหาข้อมูลภายในระบบด้วยการทำ Fuzzy Search ส่วนสุดท้ายนะครับ User หรือว่าผู้ใช้งานภายในระบบทุกคนสามารถดูแดชบอร์ดภายในระบบได้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของผู้เชี่ยวชาญครับ ในส่วนของเทคโนโลยีและก็เครื่องมือที่เราได้ทำการใช้เพื่อพัฒนาโครงงานนะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนี้ครับ เราก็จะใช้เป็น Vue.js ครับ ที่ใช้พัฒนาในส่วนของ Front End ครับ ในส่วนของ Node.js เราก็จะใช้ในการพัฒนา API ที่ใช้กับหน้าบ้านเป็นหลักครับ ในส่วนของ npm เราก็เอาไว้ install dependency หรือว่า library ที่เราต้องการใช้เพิ่มเติม MySQL ก็เป็นภาษาที่เราใช้เพื่อติดต่อกับฐานข้อมูลของเราเองนะครับ ในส่วนของ Git ก็จะเป็น version control ที่เราใช้ควบคุมเวอร์ชันของโครงงานนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของเทคโนโลยีที่เราเพิ่มเข้ามาเพื่อพัฒนาภายในโครงงานที่ 2 นะครับ ก็จะใช้หลักๆด้วยกัน 3 ตัวครับ ตัวแรกก็จะเป็น Vue Chart JS Vue Q Editor แล้วก็ Node Cron Job นะครับ ในส่วนของ Vue Chart JS เราจะใช้ในการสร้างกราฟแท่งหรือว่าแผนภูมิวงกลมหรือว่าเป็นกราฟต่างๆในหน้าแดชบอร์ดนะครับ ในส่วนของ Vue Q Editor นะครับ เราก็จะใช้ในการทำ Rich Text Editor ในการใช้สร้างระบบการสร้างบล็อกของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในส่วนของ Node Cron Job เราจะใช้ภายในการพัฒนาในส่วนของ Backend ครับ เมื่อมีการ sync จาก API ในที่ต่างๆ เช่น อาจจะเป็น Sync Publication จาก Scholar นะครับ หรือว่า Sync Project จาก Carbon เราก็จะใช้ตัว Node Cron Job ตั้ง Schedule ให้มีการ sync ทุกๆเที่ยงคืนที่เราต้องการ sync ข้อมูลนะครับ ในส่วนของเครื่องมือที่เราใช้เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ Postman เราก็จะใช้เพื่อทดสอบ API จากภายนอกที่เราต้องการใช้ภายในระบบ Expert ว่ามีหน้าตา Object หลังยิง Request เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ VS Code ก็จะใช้เพื่อเป็น IDE Text Editor นะครับ เป็น Coding Editor ประมาณนี้ครับ ในส่วนของ DBeaver เราก็จะใช้ดูข้อมูลภายใน DB ของระบบเราเป็นหลักครับ
ในส่วนของ System Overview นะครับ หรือว่าภาพรวมของระบบ Use Case Diagram ของ Expert System นะครับ ผู้ใช้ในระบบก็จะมี Admin ผู้ดูแลนะครับ Teacher ผู้เชี่ยวชาญ หรือว่าอาจารย์นะครับ Student เป็นนักศึกษาครับ แล้วก็ Visitor เป็นผู้เยี่ยมชมที่ยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ในส่วนของ use case ก็จะมีแบบเก่ากับแบบใหม่นะครับ ซึ่งแบบใหม่ก็จะมีการพัฒนาต่อมาจากแบบเก่า แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยครับ ในส่วนของ use case ที่เกี่ยวกับการดูข้อมูลนะครับ ก็ทุกคนสามารถเข้ามาดูได้ไม่ว่าจะเป็นrole ไหนนะครับ use case การดูข้อมูลประวัติของอาจารย์นะครับ ก็จะเป็นแบบเก่านะครับ use case การดูรายการผลงานตีพิมพ์หรือว่า publication นะครับ จะมีการพัฒนาในโปรเจกต์นี้ด้วยครับ พัฒนามาจากระบบเก่า แล้วก็ use case การดูรายการโครงงานของอาจารย์นะครับ หรือว่าโปรเจกต์นะครับ ก็มีการพัฒนาในโปรเจกต์นี้ด้วยครับ use case การดู CV นะครับ เป็น use case ที่ก็มีข้อมูล CV ของอาจารย์นะครับ เป็นประวัติของอาจารย์ ประวัติการศึกษา ผลงานตีพิมพ์ต่างๆ ของอาจารย์ครับผม อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ต่อมาเป็น use case ของการดู lab นะครับ ซึ่งผู้ใช้ทุกคนสามารถดู lab ของอาจารย์ได้นะครับ ซึ่ง lab จะบอกรายละเอียดของ lab นั้นๆนะครับ แล้วก็สมาชิกของ lab นั้นๆว่ามีใครบ้างครับผม ต่อมาเป็น use case ของการดูบล็อกหรือว่าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งสามารถดูบล็อกหรือว่าเว็บไซต์ที่อาจารย์เขียนขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาในโปรเจกต์นี้ครับ ต่อมาเป็น use case ของการดูแดชบอร์ดโดยรวมของข้อมูลในระบบนะครับ เป็นแดชบอร์ดที่เอาข้อมูลในฐานข้อมูลมาทำเป็นกราฟ แสดงเป็นแดชบอร์ดนะครับผม ต่อมาเป็น use case ที่เกี่ยวกับการจัดการข้อมูลนะครับ ก็ use case การเข้าสู่ระบบนะครับ use case นี้จะมีผู้ใช้อย่าง admin student teacher นะครับ ที่ใช้การเข้าสู่ระบบเพื่อใช้งานเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ use case การจัดการข้อมูลประวัติอาจารย์นะครับ ก็เป็น use case ที่อาจารย์ต้องการที่จะแก้ไขข้อมูลประวัติของอาจารย์ครับผม นี่ก็เป็นเวอร์ชันเก่าด้วยครับ ส่วน use case การจัดการข้อมูลผลงานตีพิมพ์นะครับ หรือว่าจัดการข้อมูล publication นะครับ อันนี้ก็มีการพัฒนาต่อจากเวอร์ชันเก่าด้วยนะครับ ในส่วนนี้ผู้ใช้ก็คือteacher กับ admin ครับผม ต่อมาเป็น use case จากการ lab นะครับ use case นี้ผู้ใช้ก็คือ admin นะครับ จะแก้ไขข้อมูล lab ได้เท่านั้นครับผม use case การจัดการบล็อกหรือว่าเว็บไซต์นะครับ เป็น use case ที่เอาไว้ให้แอดมินหรือว่าอาจารย์นะครับ สามารถสร้างแก้ไขลบบล็อกได้ครับผม ซึ่งก็มีการเพิ่มเข้ามาในโปรเจกต์นี้ครับ ในส่วนของ use case เกี่ยวกับการ sync ข้อมูลนะครับ ก็จะมี use case sync ข้อมูลผลงานตีพิมพ์จาก Scholar นะครับ แล้วก็ sync ข้อมูลโครงงานจาก Carbon ครับผม ในส่วนนี้ก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาในโปรเจกต์นี้ครับ ซึ่งรับผิดชอบโดยแอดมินครับผม มาในส่วนของ Workflow ที่พัฒนาขึ้นในโครงงานนี้นะครับ Workflow ที่พัฒนาขึ้นในโครงงานนี้ก็มี Publication นะครับ ที่เป็นประเภทของ Publication จะมีประเภทของArticle นะครับ Book Book Section แล้วก็ Conference Item ครับผม 2 นะครับ เป็นของ Project ครับ Project ก็จะมีประเภทของ Senior Project Independent Study นะครับ แล้วก็มี Cooperative นะครับ 3 จะมี Sync Publication 4 มี Sync Project แล้วก็ 5 มีบล็อกนะครับ ในส่วนของPublication นะครับ ก็จะมีการดู Publication แบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะครับ แบบเก่าก็จะเป็นการค้นหาแบบ Source ตัวอักษรนะครับ แบบ ASC หรือว่าแบบ DESC นะครับ ของ Publication นะครับ ก็เมื่อเราเลือก Publication ที่เราสนใจนะครับ Publication แบบเก่าก็จะแสดงข้อมูลแค่ Detail ของ Publication นั้นๆ ครับผม แต่ในส่วนของ Publication แบบใหม่นะครับ ก็จะมีให้เลือกประเภทค้นหาที่ต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภท Publication หรือว่าปี หรือว่าค้นหาชื่อได้ครับผม แล้วก็สามารถ Filter by Tag ครับ เมื่อเราเลือก Publication ที่เราสนใจ ระบบก็จะแสดงข้อมูล Publication อย่าง Detail ของ Publication นะครับ Contributor นะครับ หรือผู้ที่มีส่วนร่วมของ Publication นี้นะครับ แล้วก็ Keyword นะครับ ที่เป็นแท็กของ Publication นี้ครับผม ในส่วนของ Project นะครับ การดู Project ครับ ก็คล้ายๆกับ Publication ครับผม ก็จะมีให้เลือกประเภทค้นหาที่ต้องการได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทของ Project เทอม ปีการศึกษา หรือว่าสามารถค้นหาชื่อได้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเราเลือกโปรเจกต์ที่เราสนใจ ระบบก็แสดงข้อมูลอย่าง Detail ของโปรเจกต์Student คือนักศึกษาที่ทำโปรเจกต์นี้ แล้วก็ Supervisor ก็คือที่ปรึกษาของโปรเจกต์ครับผม ต่อมาเป็นส่วนของ Sync Publication นะครับ Sync ก็จะมี 2 แบบนะครับ เป็นแบบ Schedule นะครับของระบบ ระบบก็ทำการ cron job ของ Backend นะครับ Schedule Sync Publication ทุกๆเที่ยงคืนครับผม หลังจากนั้นก็ทำการ Sync Publication จาก API Scholar ครับ แล้วก็มีแบบที่ 2 คือแบบ manual ผ่านระบบแอดมินครับผม ก็คลิกปุ่ม Sync Publication ที่หน้าเพจแอดมินนะครับ เสร็จแล้วระบบก็ทำการ Sync Publication จาก API Scholar เหมือนกันครับ ในส่วนของ Sync Project นะครับ ก็จะมี 2 แบบเหมือนกับ Publication นะครับ คือแบบ Schedule ของระบบนะครับ ระบบก็จะทำการ cron job ของ Backend Schedule Sync Project ทุกๆ เที่ยงคืนเหมือนกันครับ แล้วก็ระบบ Sync Project เนี่ยจะดึง API จาก Carbon มาครับผม แบบที่ 2 เหมือนกันครับ ก็เป็นแบบ Manual ผ่านระบบ Admin นะครับ ก็คลิกปุ่ม Sync Project ที่ Admin Page นะครับ ระบบก็ทำการ Sync Project จาก API Carbon มาครับผม ในส่วนของ Workflow Block นะครับ ก็จะมีการดูบล็อกมีอยู่ 2 แบบนะครับ 1 นะครับ การเข้าผ่านหน้าโปรไฟล์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เราก็สามารถเลือกอาจารย์ที่เราสนใจนะครับ เมื่อเราเลือกบล็อกที่เราต้องการแล้วครับ ก็จะแสดงเนื้อหาบล็อกออกมาครับผม ที่อาจารย์เขียนไว้ 2 นะครับ การเข้าผ่านหน้า Navigation Bar ใน Homepage นะครับ คลิกปุ่มบล็อกผ่าน Navigation Bar เลือกบล็อกที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะแสดงเนื้อหาบล็อกที่เราเลือกนะครับ แล้วในส่วนของการจัดการบล็อกนะครับ ก็จะมีการสร้างแก้ไข แล้วก็ลบครับผม ซึ่งระบบจะทำการสร้างแก้ไขลบลงใน DB ครับผม
โอเคครับ ในส่วนของ REST API นะครับ ก็จะเป็น API ที่เราใช้ติดต่อจาก API ภายนอกนะครับ ซึ่งตัวแรกครับก็จะเป็น scholar.it.kmitl.ac.th นะครับ ซึ่งเป็น REST API ที่เราใช้ติดต่อขอข้อมูลจำพวก Publication เป็นหลักนะครับ ในส่วนของหน้านี้ครับ เราก็จะเป็น API Author ซึ่งจะแสดงข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญภายใน Scholar นะครับ ในส่วนต่อมาครับก็จะเป็น API Item ครับ ซึ่ง API ตัวนี้เราจะใช้สำหรับการ sync ข้อมูล Publication มาลงในระบบ Expert เป็นหลักนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น API ในส่วนของ carbon.it.kmitl.ac.th นะครับ ซึ่งเป็น REST API นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น API ที่เกี่ยวกับโปรเจกต์นะครับ เป็น API หลักที่เราทำการใช้ในการ sync ข้อมูลโปรเจกต์เข้ามาในระบบ Expert เป็นหลักนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็น API ที่เกี่ยวกับการติดต่อขอข้อมูลของนักศึกษานะครับ ภายในระบบคาร์บอนนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น API ที่ติดต่อขอข้อมูลของอาจารย์ที่ปรึกษาที่อยู่ในระบบคาร์บอนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสรุปการพัฒนาระบบนะครับ สรุปการทำงานนะครับ เราสามารถสืบค้นข้อมูล Publication ภายใน scholar.it.kmitl.ac.th ผ่านระบบได้ครับ สามารถสืบค้นข้อมูลโปรเจกต์จากวิชาโครงงานวิชาสหกิจแล้วก็ IS ภายในคาร์บอนผ่านระบบ Expert ได้ครับ ส่วนต่อมานะครับ ผู้เชี่ยวชาญสามารถสร้างบล็อกหรือว่าเว็บไซต์ของตัวเองผ่านระบบ Expert ได้ครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะปรับปรุงการค้นหาข้อมูลภายในระบบด้วยการทำ Fuzzy Search นะครับ ส่วนสุดท้ายครับ สามารถดูแดชบอร์ดภายในระบบได้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของผู้เชี่ยวชาญนะครับ ปัญหาในการทำงานนะครับ ด้านการพัฒนาระบบนะครับ ข้อแรกครับ การติดต่อ API จากภายนอก เพราะว่าการใช้ API นั้นๆ บางครั้งไม่สามารถได้ข้อมูลที่ผู้จัดทำต้องการได้ทำให้ต้องติดต่อผู้ดูแลในส่วนของ API ภายนอกเพื่อเพิ่มสิ่งที่ผู้จัดทำต้องการ และจำเป็นต้องปรับแต่งฐานข้อมูลภายในระบบ Expert ให้รองรับกับข้อมูลที่ได้จาก API นะครับ ส่วนต่อมานะครับ การเลือก Library สำหรับการทำ Rich Text Editor นะครับ ซึ่งใช้เวลาในการทดลองใช้ให้ทำงานได้กับโปรเจกต์พอสมควร เนื่องจากเวอร์ชันของ Vue.js นั้นไม่ตรงกับเวอร์ชันของ Vue.js ที่ Library ต้องการ และการนำปรับมาใช้ไม่สามารถใช้ได้จริงตามที่ต้องการ การพัฒนาระบบเดิมมีความซับซ้อนมากกว่า พัฒนาระบบขึ้นมาใหม่พอสมควร เพราะเราต้องพัฒนาให้เข้ากับ source code เดิมที่พัฒนาไว้อยู่แล้ว จึงใช้เวลาในส่วนนี้ค่อนข้างมากนะครับ ขอบคุณครับ จบการเสนอเพียงแค่นี้ครับ